อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็คือช่องชินจังเกมเมอร์กันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรานะครับจะมาเล่นเกม Mini World Block Art ตามขอนะครับ ก็ทุกคนมาขอกันมาเยอะกันมากๆเลยกันนะแต่ว่า ID อันนั้นผมหายนะผมก็ขอเล่นเป็น ID ใหม่แล้วกันนะผมก็จะเล่นเป็น ID นี้เลยกันแล้วกันนะผมมา แต่ว่าจะเริ่มเป็น part 3เลยก็แล้วกันนะ แล้วก็แต่ว่าเราจะไม่เริ่ม part 1นะเราจะเริ่ม part 3ไปเลยก็แล้วกันนะผม ก็ขอไปนะที่ต้องเริ่มใหม่เพราะว่ามันเนี่ย เกิดข้อผิดพลาดนะไม่รู้ทำไมอยู่ดี ID ใหม่ก็ ID เก่าก็หายไปเลยอ่ะ สำหรับเกม Blox Fruits นะหรือว่าเกม Mini World Block Art เนี่ยไอเกม Roblox แบบ Blox Fruits เนี่ยก็ มีคนดูเนี่ยสำหรับ Blox Fruits เนี่ยน้อยมากๆก็ขอทำเป็น อันนี้ก่อนก็แล้วกันก็จะขอทำเป็น Mini World Block Art ก่อนก็แล้วกันนะผมก็ เพราะ Mini World Block Art เนี่ยเป็น ของนิยมนะก็เลยทำ Mini World Art เลยก็แล้วกันนะผม รอสักแป๊บนะผมก็จะเอาจะซื้อใหม่นะผม ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามผมเยอะๆนะถึง 1,000 คน ทุกคนดูคลิปผมครบ4,000 ชั่วโมงเนี่ยผมสามารถมีตังค์เป็นรายได้จาก YouTube นะแล้วผมก็จะไปซื้อใหม่นะผม ขอทุกคนนะมีกำลังใจนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดแชร์อย่าดูคนเดียวนะทุกคนจะมันเหงานะต้องมีกับ เพื่อนนะผมก็ให้เพื่อนมาติดตามผมด้วยนะก็ขอขอบคุณนะ คนที่ให้เพื่อนๆมาติดตามช่องผมนะก็ขอขอบคุณจริงๆนะขอบคุณจากใจผมเลยนะผมขอบคุณครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ขอเพื่อนนะมาติดตามก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่ได้ดุด่าอะไรก็ขอแค่ ว่าร่วมมือกันนิดหน่อยนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอไปด้วยนะวันนี้เสียงแหบๆนิดนึงนะผมเพราะว่า เสียงในลำคอเนี่ยมันแตกออกนะผม อันดับแรกนะผมต้องไปหาฝ้ายนะ ผมเพื่อเอามาทำเป็นเตียงนอนนะผม ไม่หลงหรอกเพราะว่ามันมีแผนที่อยู่นะผม อันดับแรกยังไม่ตัดไม้นะผมอันดับแรกก็ต้องหาฝ้ายก่อนนะให้ครบนะผม หาไม่เจอไม่ได้นะผมแต่มันโดนแต่เราเนี่ยจะโดน พวกสัตว์ป่าเนี่ยมันดุเอานะผมอาจจะโดนพวก นั้นทำร้ายนะรุมทำร้ายนะผม ไฟล์อันที่3มาแล้วนะผม ก็ไม่มีอะไรตัดต่ออะไรมากนะผมก็บอกว่าแบบว่า ขี้เกียจนะผมก็เลย ไม่ได้ตัดต่อเพลงเข้าไปเลยนะผมก็ถ้ามีโอกาสนะหรือว่า มีโอกาสมากๆเนี่ยก็จะสามารถติดตามผลงานผมได้นะแล้วผมก็จะเอาเป็นอัพเป็นเพลงนะผม ถ้าคนติดตามถึง30คนผมจะทำคลิปของผมที่ผมทำตรงนี้ ให้มันดีขึ้น ถ้าถึง30คนนะจะฉลองนะผม แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะทำเป็น รีวิวโรงเรียนนะผม สำหรับเช้าสายบ่ายเย็นเลยนะผม ช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนมาบุกรุกบ้านเราจ้าช่วยด้วยอย่ามาทำฉันนะ จะหนีไปไหนหรือยัง จ้าบอกแล้ว และนาก็ตอนนี้นะคะครับอัปเดตให้เขาเนี่ยมันสามารถโจมตีคนได้นะครับผมไป แล้วกลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ไป let's go ชอบผมอาจจะไม่ดีเหมือนคนอื่นนะก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่ก็ดูๆกันเนาะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บจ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 ืวิบจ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 ืวิบ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อันต่อมาผมก็ต้องมาขุดหินตรงนี้นะผม เขาบอกว่าขุดหินนะมันจะได้อีเวนต์ด้วยนะเป็นอีเวนต์สำหรับการทำงานนะผม ที่เราสามารถเก็บของได้นะผมแต่เดี๋ยวเราเอาอีเวนต์ก่อน ได้เป็นขนมปังไอไฟนะผม อันดับต่อไปนะเอาเนี่ยตัดไม้นะไอตัดไม้แล้วเอาก้านไม้นะผมไปแต่เราจะมาตัดไม้กันก่อนเลย อึ๊บ ชึบ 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 มันกระโดดเข้าไม่ได้แบบโอเคนะทุกคน ก้านไม้นะผมก็เอาไปทำหลายๆอย่างได้นะผม ขอของหน่อยมีอะไรไหม โอเคนั่นก็ได้นะก้านไม้นะทุกคน ก้านไม้สำหรับ ความยุติธรรมนะผม ว้าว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  เย้เย้เย้ ได้ของดีแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปเลยกันแล้วกันนะคะผม โอเคก็มีกินนะก็มีงานนิดนึงนะผมก็ขออภัยด้วยนะผมอ่ะเรามาตัดไม้กันต่อเลยดีกว่า ครับถ้าไม่สำหรับคนก็ขออภัยด้วยอีกครั้งนะผมกลัวทุกคนอาจจะไม่สบายใจกลัวทุกคนอาจจะไม่กลัวทุกคนอาจจะเบื่อครับผมก็เลยพูดเอาไว้ก่อนนะก็ขออภัยจริงๆนะผม ถ้าไหนที่ไม่ชอบความเสียงดังนะก็ขอจริงๆนะ ตัดไม้ตรงแถวๆประมาณนี้ก่อนเพราะว่ามันน่ะเลยมาตรงห้องแลบเราแล้วนะผม ได้ของมาเยอะแยะแยะลุมเลย ได้ของมาเยอะแยะแยะยุ่มเยอะทุกคนอยู่ อ่ะ มากันเลยเจิบ อันดับสองนะไอ้ทุกคนนะครับโต๊ะครับนะผม ต้องการหิน ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้ซีเรียสกับการที่หาหินนะผม เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ ที่เราแบบไม่ได้เดือดร้อนกับการหาหินนะเพราะว่าเรานะมี ของพิเศษก็คือ การขุดหินใต้ดินนั่นเองเป็นวิธีที่แบบง่ายสุดๆเลยนะทุกคน ไม่เจอก็ขุดไม่เจอก็ขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอแหละ จริงๆทุกคน อาจจะสอนให้ทุกคนขุดนะหินลงไปนะผม ว้าวได้หินมาแล้ว ดีใจด้วยดีใจด้วย เดี๋ยว Roblox เนี่ยก็เลือกคนนะก็ ขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สำหรับ Roblox ด้วยว่าเดี๋ยวมันจะน้อยใจนะครับผม ครับได้มา แล้วต่อไปก็ให้ทุกคนนะก็เดี๋ยวนะทุกคน แป๊บนึงนะ โอเคครับ วางไว้ตรงนี้นะผมแล้วก็ทำการคราฟนะครับของที่มันน่ะสามารถเอาทำอะไรได้นะผมต่างๆนะ ยิงได้ ต้องครบ8อันอีก4อันนะคนไป แล้วเราจะไปหาอีก4อันได้จากไหนก็นี่ไงทางขึ้นเครื่องลง เกมนี้มันโชว์จริงๆเลยนะ สำหรับเกมปีศาจนะที่เราลงไปนะ เมื่อวันอุ๊ย เมื่อวันนั้นนะผมก็ไม่มีกระแสตอบรับใดๆเลย ก็แบบ ก็น้อยใจนะทุกคนไม่มีใครกดใจกดแชร์กดไลค์แม้แต่ไลค์ก็ไม่มีคนกดแม้แต่แชร์แม้แต่ ก็ไม่มีใครทำเลยทุกคน แต่ก็ไม่ได้น้อยใจอะไรนะผมอะ คลิปแรกก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน EP ที่3นะ มาเริ่มต้นกันใหม่ก็ไม่เป็นไรนะผม ดีแล้วที่เริ่มต้นกันใหม่ก็ดีนะทุกคนเจ๊บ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 อาจารย์ เราจะได้ที่หลอมเผา ที่หลอมมานะผม ได้ทั้งเวลได้ทั้งของคุ้มจริงๆ คุ้มจัดๆจะบอกเลย อ่ะเอาเนื้อวานะเอาเพิงไฟเข้าไป ถ่านเมื่อกี้เห็นอยู่นะนี่ไง ไม่รู้ว่าถ่านมันจะมีเยอะหรือเปล่านะทุกคน มีแค่อันเดียวเลยหูได้7อันนะทุกคนว้าวเขาบอกว่าประมาณ น่าจะ ประมาณ อะไรวะ เขาเรียกว่าประมาณ เท่าไหร่เนี่ยทุกคนมันจะมี NPC เนี่ยคอย มาตอนดึกๆนะให้เราเนี่ยรู้นะว่าอุ้ยโดน ยิว เสียเลือดไปไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเข้าไปในสิ่งตกแต่งก่อนนะผม เตียงนอนขาดอะไรจ๊ะ อ๋อขาดก้านไม้ จีเวอร์ทุกคน โอเค แล้วก็ทำเป็นเตียงนอน แล้วก็ปิ่งได้แล้วเตียงนอน นอนไปที่กันนอน ตื่นมากันในเช้าวันต่อมานะผม แล้วก็ไปหาของกันต่อนะผม ของอะไรเอ่ยมานั่นเองไม่ใช่สิ ไม่ใช่ไม้อาหารสิจ๊ะ โอ้ยทุกคนเราเจอคนป่าแอบหลับ ต้องถูกลงโทษด้วยไม้กระบองหรือเอาอย่างดีกว่า เอาหอกดีกว่า หอกดีกว่าเยอะ หอกดีกว่าเยอะโอ้ยหมาป่าโอ้ยดูทำร้ายทำร้ายมาได้ไงแกนี่มัน จริงๆเลยเนี่ย โว้เย่ ยูเย่เชิญไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็มีคลิปเพียงแค่นี้นะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ FC ขอบคุณคนติดตามด้วยนะคะก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย